สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเอิม สอนวิธีการจับตัวคนร้ายในการแบนบ้านนะทุกคนมาเราก็จะไปสร้างบ้านกันเลย มีใครอยู่ไหมโอเคหลังใกล้สิบหกเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้เอิม เพื่อนเรานะคะมาสร้างหลังที่สิบหกนะ สิบหก หลังที่สิบหกนะคะเพราะมันใกล้กันเลยเนาะ คือเราจะเลือกบ้านเป็นบ้านหลังนี้ละกัน แล้ว เราก็จะ เลือกสีบ้านแป๊บนะทุกคน เลือกสีบ้านแป๊บนะคะเป็นสีชมพูประมาณนี้เลย แล้ว ก็เป็นสีชมพูอ่อนอย่างเงี้ยทุกคน สีชมพูวิ้งเลยนะคน เพื่อนของเราจะเป็นสีชมพูอ่อนนะทุกคน ซึ่งวิธีการจับตัวคนง่ายๆนะให้ทุกคนเข้ามาในแบบ book heaven ก่อนแล้วทุกคนจะเกิดอยู่ที่จุดเกิดแล้วก็มาสร้างบ้านนะทุกคน แล้วให้ทุกคนน่ะเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านตัวเองนะคะเข้าไปในบ้านตัวเอง เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เราก็จะมาตรงนี้เลยนะคะ มันจะเป็นกำแพงล่องหนน่ะให้ทุกคนกระโดดเข้าไปนะ ซ่อนตัวให้มิดอย่าให้เห็นนิดเดียวเลยทุกคนต้องซูมก็ประมาณนี้นะคะ ซูมกล้องประมาณนี้นะ แล้วมันจะมีคนนะถือระเบิดมาปล้นบ้านเราใช่ไหมทุกคนอ่ามันจะมีคนมาถือระเบิดมาปล้นบ้านเรา แบบนึงนะ คือเขาจะวางระเบิดนี้เขาจะปล้นบ้านเราใช่ไหมแต่มันปล้นไม่ได้เพราะเราอยู่ใช่ไหมแล้วก็กดสีซึ่งแล้วก็กดไปที่ตัวเขานะคะกดไปที่ตัวเขาเนี่ย เออ ตัวเขาอะจะอยู่ตรงนี้เลยคนที่มาปล้นบ้านเราให้ทุกคนจิ้มไปที่ตัวเขานะคะ แล้วก็กดสีแดงนะคะทุกคน ปึ๊บ แล้วเขาก็จะแบบเขาก็จะแบบเออ โดนแบนบ้านแล้วเขาก็จะปล้นบ้านเราไม่ได้นะคะ แล้ว แล้วมันจะเป็นสีแดงๆนะมันจะ ปล้นไม่ได้เหมือนกันนะ ทุกคนหนึ่งพอดีมีคนปล้นบ้านเรา นี่ คนนี้คนนี้นะคะนี่เขาจะปล้นไม่ได้มันจะเป็นสีแดงๆเลยนะคะซึ่งวิธีการที่จะทำให้เขากดกลับมาทุกคนกดไปที่ตัวเขาเหมือนเดิมนะคะกดไปที่ตัวเขาแล้วก็กดสี เขียวนะคะเขาก็จะปล้นเอ้ยเขาก็จะเข้าบ้านเราได้เราพูดผิดขออภัยค่ะ นี่เห็นไหมเขาก็จะเข้าได้ค่ะเดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะ เผื่อทุกคนอาจจะไม่รู้เราก็จะลองไปบ้านเขาบ้างนะคะแล้ว เราก็จะ ให้เขามาแบนเราบ้างนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน พอพอพอมีคนแบนนะคะ มันจะเป็นมันจะขึ้นสีแดงเราเราไม่สามารถเข้าได้นะทุกคนเราไม่สามารถเข้าได้เลย เนี่ยไหมแต่เราสามารถวัดไปบ้านหลังเดิมได้นะนี่คนนี้คนนี้แบน แล้วก็สามารถแบนซ้ำได้นะทุกคนเนี่ยแบนซ้ำได้เลย เกินเส้นขาวแบนซ้ำได้เลยอะทุกคน แบนซ้ำได้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมแบนซ้ำได้ เราสามารถเปิดบ้านให้เขาก็ได้เห็นไหมมันจะเลิก หายขึ้นสีแดงแล้ว คือเราบอกไปแล้วนะทุกคน พอดีถ้ามีคนจะปล้นบ้านเรานะคะ ให้ เรานะคะ เรานะ อื้อหือ โหยแบน คือเอาแบนต้องซ้ำเนี่ย แบนซ้ำได้ มันแบนซ้ำได้เหมือนกันนะทุกคน นี่ทุกคนลองไปทำดูนะคะ มันอาจจะได้ผลนะทุกคน เมื่อกี้แต่ตรงกำแพงเนียนมากเลยนะทุกคนแทบจะจับไม่ได้ พอมีคนมาปล้นบ้านเราแล้วก็จะจับได้แบนได้เลยนะคะ ทุกคนเราก็เคยทำแบบนี้นะ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย วันนี้เรามาสอนแบนคนนะ ที่จะมาปล้นบ้านเราหรือว่า สอนที่คนที่รับอนุญาตปล้นบ้านเรานะคะ คนที่ไม่รับอนุญาตเข้าบ้านเราก็แบนนะคะ ทุกคน แค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน